ไม่กลิ่นนี้
เลย อืม
ซีอ่ะได้ได้กลิ่นนี้ประจำเพราะอยู่กับเฮียจิมบ่อย
กลิ่นมันดูกลิ่นมันอาจ
กลิ่นนี้เลย นี่เลย
เออมัน
นี่เลย
มัน
อ้าว
กลิ่น
ไม่แย่
ความลับเราความลับเราถูกเปิดเผยอะ
เฮียจิมเลย กลิ่นเฮียจิมเลย
ว่าเราอยู่กันบ่อย
คือใครไม่รู้ว่าเฮียจิม
<laughs> ความลับไม่ใช่ว่าเราใช้ตัวนี้ไงเราใช้ตัวนี้
ไม่ ใครใครไม่รู้ว่าเฮียจิมกินแบบไหนแล้ว
เราว่าอยู่กันบ่อยอยู่แล้ว เราอยู่กันบ่อยอยู่แล้ว
ลองใช้ตัวนี้จะรู้ว่าเออกลิ่นเฮียจิมจะเป็นแบบนี้
กลิ่นเฮียจิมเป็นแบบนี้
นะ กลิ่นเฮียจิมจะเป็นแบบนี้
แปลกๆนะ
โอ้จริงๆเอ้าจริงๆเอ้ากินแบบนี้
แปลกๆ
ขออนุญาตค่ะ
โอเคใช่ใช่กลิ่นผมเป็นแบบนี้แหละ
กินแบบนี้แหละกินแบบนี้เลย
เดี๋ยวอีกหน่อยเวลาเราขายนะเราต้องบอกว่าอันนี้ Cicaplast บวก บีไฟว์ plus
กลิ่นเฮียจิม
กินเฮียจิม
กลิ่นเฮียจิมโอเค
ใครอยากรู้ว่ากลิ่น
plus จิมจิมมี่จิมมี่
กินเฮียจิมเป็นยังไง
perfume
เออได้ละได้ละ
ก็คือ
เออ
ใคร
เลยวันละครั้งก่อน
อันนี้
อ่ะเป็นไง
นอน
อันนี้กลิ่นใคร
เนื้อ
อันนี้กลิ่นผมอันนี้กลิ่นผมอยากรู้ว่าผมกลิ่นยังไงอ่ะต้องอันนี้เพราะเราใช้บ่อยสุด
อ๋อ กลิ่นเหมือนพี่ซีจริงเปล่า
เราก็ต้องเราก็ต้องดมตัวนี้ แล้วก็ดมตรงที่ตรงที่ซีไม่ได้ทาถูกไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงตรงนี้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 
อ่า
ฮะ
เนี่ย วันนี้ผมก็ทามา
เอ้ยบานา
ก่อนนอน
อ่ะเป็นไงเนื้อ
อันนี้กลิ่นใคร
อันนี้กลิ่นผมอันนี้กลิ่นผมอยากรู้ว่าผมกลิ่นยังไงอ่ะต้องอันนี้เพราะเราใช้บ่อยสุด
อ๋อ